ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอนำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน มาเลือกซื้อเลือกชมงัวไทยพื้นบ้านไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เป็นวัวราคาย่อมเยา บริการส่งฟรี 200 กิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร ทางช่องเฮาก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศ ว่าแต่พ่อแม่พี่น้องมักกะออกค่ารถซอยกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ามันเกิน 200 กิโลเมตรแรกครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเบิ่งงัวเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ามีตำหนิรูปพรรณสัณฐานหม่องใดผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิอธิบายเกี่ยวกับสายพันธุ์ เกี่ยวกับความสูงให้ทราบพอสังเขปกันครับพี่น้องครับ สำหรับต้นคลิปนี้ผมสิกล่าวเป็นขายยกเด้อครับ ประกอบด้วยงัวทั้งหมดห้าตัว ตัวเมียทั้งหมด เป็นแม่ลูกเมียสองโคม แล้วก็งัวสาวเล่มันอายุ 3 เดือนกว่าหนึ่งแม่ครับ รวมทั้งหมดเป็นห้าแม่ อ้าว นี่ครับ ในราคาขายเลยครับพี่น้องครับ เอาไป 26,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกเมียไทย อย่าถามหาความสูงนะครับพี่น้องครับ งัวไทยครับ แม่ก็ดีเม็ดทิพย์นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรก นี่ลูกสาวเพิ่น อายุ 2 เดือนกว่า 3 เดือน แม่รุ่นท้องครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผ่านไป อันนี้เป็นงัวสาวเล่มัน นี่ครับ นี่เป็นงัวสาวเล่มันนะครับพี่น้องครับ อายุ 3 เดือนกว่า แยกแม่ แม่ไปเวียดนามแล้วครับพี่น้องครับ กินหญ้ากินฟางเก่งครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่สูง 120 บวกลบ งัวไทยพื้นบ้านนะครับพี่น้องครับ นั่นตัวลูกเมียอายุ 2 เดือน ตัวเหลืองนี่ครับ นี่ครับ ในราคา 26,000 บาทนะครับพี่น้องครับ ท่านได้เป็นเจ้าของทันที เฮาส่งฮอดบ้าน เฮาส่งก็จังเก็บเงินได้ครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ขออย่างเดียวอย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันเด้อครับพี่น้องครับ อย่าโทรความสะใจ มั่นใจว่าซื้อได้ โทรมาหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทางโทรศัพท์ครับ หรือพี่น้องอยากเดินทางมารับเองหน้าคอกก็ได้ครับ ก็จับพิกัดมาตำบลบ้านฝางแล้วครับ ถ้ามาไกลตำบลบ้านฝางแล้วก็โทรมาหาผม ตามที่เบอร์ผมได้กล่าวไว้ครับพี่น้องครับ ครับ ก่อนที่ซื้อปรึกษากันก่อนเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอขายยกก่อนเด้อครับพี่น้องครับ มันสิบ่ได้เป็นงัวแพงครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อพี่น้องแยกไปก็สิว่าเป็นงัวแพงอีกครับพี่น้องครับ หาตัวนะครับ 26,000 บาท 200 กิโลเมตรแรกนี่เฮาบ่ได้คิดค่ารถใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเกิน 200 กิโลเมตรเฮาก็เว้ากันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาตามความเป็นจริงเนาะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้บอกผ่านหลาย ขายแบบแบ่งปันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ